สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก pptv เกียรติเพชร SKS Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2518 ถ่ายทอดสดทางช่อง pptv หมายเลข 36 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.จากเวทีมวย3อ้อมน้อยคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด 4 คู่คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบร่างทางด้านอันผาดรถสวยจ้าเจตพบกับทางด้านเดอะบอยออลดอนชกเวทน้ำหนัก100 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นการพบร่างทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านมัชชานุสุพัทโทชกเวทน้ำหนัก104 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ชกเวทน้ำหนัก112 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับทางด้านเจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงชกเวทน้ำหนัก129 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ สมาชิกอย่าลืมเวลาเพิ่มเพื่อนนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @py24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง100%ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดนะครับเวลานี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับก่อนที่จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะมาชี้แนะนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับขอให้สมาชิกดูรูปเกมการชกบนเวทีจริงเป็นหลักนะครับข้อมูลที่หามานะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คู่ที่ 1การสดเป็นการพบร่างทางด้านอันผาดรถสวยจ้าเจตพบกับทางด้านเดอะบอยออลดอนชกกันในเวทน้ำหนัก100 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับอันผาดรถสวยจ้าเจตอายุ15 ปีนักชกมาจังหวัดนครราชสีมาสูง152 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ้าเจตจังหวัดเพชรบุรี ทางด้านอันผาดนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนะจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านไก่ป่าวออุชาที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านจอมแก่นสอเตชพันธ์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเดอะบอยออลดอนหรือชื่อเก่าคือยอดมนุษย์เพชร40,000อายุ 15 ปี นักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 152 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ทางด้านเดอะบอยนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดี เข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนทางด้านรถดีรถสวยจ้าเจตที่เวทีมวยตะวันนา แล้วไฟล่าสุดเอาชนะน็อกที่3ด้านเหลี่ยมเพชรชอเกตวีนาที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับคู่ที่1การสดถือว่าเป็นการเจอกันระหว่างดาวรุ่งเวทเล็กๆนะครับด้วยกันทั้งคู่ ตามใบรายการเนี่ยลงน้ำหนักไว้100 ปอนด์ครับแต่วันชกจริงน่าจะชกกันที่เวทน้ำหนักประมาณ 38-39 กิโลกรัมเท่านั้น และน่าจะชกเพียง 2 นาที ทั้งคู่ถือว่าเป็นยอดไอแอดครับระดับประเทศเบอร์ต้นๆเลยนะครับในเวทน้ำหนักนี้ทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงนั้นอัมพาตชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยครับดูว่าผ่านมวยดีกว่า แต่ฟอร์มการชก 2-3 ไฟล่าสุดแพ้มาตลอด หน้าเสือตัวเงินครับคู่ขี้สูสีมาดูว่าเป็นรอง ส่วนทางด้านยอดมนุษย์เพชร40,000หรือชื่อใหม่ก็คือ The Boy of Don ประเภททรงมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยดูว่าเป็นรองนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่ 1 มวยคู่นี้ดูว่ารูปเกมการชกในยกต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกลุ้นกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันนะครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายยกท้ายๆส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านอันพาดดูว่าเข่าวงในจะแข็งแรงกว่านะครับกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูดีกว่าอาวุธที่ท้ายนะครับบทเบียดแล้วจะออกได้หนักได้แรงกว่าจะชนะ The Boy of Don ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเป็นการพบร่างทางด้านศิลาล่าสจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านมัชฉานุสอสุพัทโทชกเวทน้ำหนัก104 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงศิลาล่าสจเล็กเมืองนนท์หรือชื่อเก่าคือขวัญนทีมวยไทยยิมอายุ 17 ปีนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษสูง 158 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ทางด้านศิลาล่าครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกอ่อยดีเชิงชกฉลาดหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะ สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกสี่ด้านโอเร่ลาวีมวยไทยที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านไฮยีน่าเพชร40,000ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินมัชชานุสอสุพัทโทอายุ 16 ปีนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูง160 เซนติเมตรทางด้านมัชชานุนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดีวงการยื้อเล่ไปมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านพยัคฆ์เมคาสีหลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรมหาสมุทรเพชรภูมิคุณมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงศิลาราชนักชกรุ่นพี่ อายุจริงมากกันครับ 1-2 ปี ฟอร์มสดฟอร์มการชกชนะติดต่อมา 4 ไฟต์รวด ทรงมวยทางมวยเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดหมัดศอกอ่อยดี ส่วนทางด้านมัชชานุนักชกรุ่นน้องอายุจริงน้อยกว่ากันประมาณ 1-2 ปี รูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อย ฟอร์มการชกช่วงหลังก็ชนะต่อมา 3 ไฟต์รวดโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยเหมือนกันนะครับ ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวน อาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทง แต่ดูว่าความเป็นมวยจังหวะฝีมือจะเป็นรองคู่ชกชัดเจน สรุปการวิจารณ์คู่ที่2นะครับส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านศิลาราชนักชกรุ่นพี่ ดูว่าจังหวะฝีมือการออกอาวุธจอกได้หลากหลายกว่า จังหวะตั้งรับจับทางจังหวะดักเตะดักแทง จะทำได้ดีกว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยต้นๆครับเกมนี้ปะทะดูดีฝ่าแน่ สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านศิลาราชตามทรงมวยทางมวยนะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวและบังทุนด้วย เกมไปปลายปะทะบทเปลี่ยนไปแล้วทางด้านศิลาราชครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นอย่าเน้นปั้มเข่าวงในมากครับดันเตะดันแทงใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยสู้ ดูดีกว่าจะชนะมัชชานุสอสุพัทโทไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ชกเวทน้ำหนัก112 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์หรือชื่อเก่าคือแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาอายุ 18 ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านเพชรแสนชัยนะเป็นคู่แฝดทางด้านแสนไกลจิตเมืองนนท์ ทางด้านเพชรแสนชัยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยฝีมือผสมเข้าเอากับเครื่องนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านคอรัมพระเบกคอมแพคที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดเสมอทางด้านคอรัมพระเบกคอมแพคที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแบบดูว่าอาวุธได้เปรียบนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินเด่นสยามเรียมธนวัฒน์อายุ 19 ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง 165 เซนติเมตร ทางด้านเด่นสยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยฝีมือเอาเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกดีศอกดักศอกสวนออกดีแม่นออกดีคมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านปลายฟ้าสอแสงชัยที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดเอาชนะคะแนนด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรแสนชัยนักชกรุ่นน้องฟอร์มการชก3ไฟหลังสุดชกกับทางด้านคอรัมทั้ง3ไฟครับมีแพ้คะแนนทางด้านคอรัมชนะคะแนนทางด้านคอรัมแล้วก็ไฟสุดท้ายเสมอคะแนน เสมอกับทางด้านคอรัมนับลงมาแบบสนุกที่เวทีมวยช่องสี ทางด้านเพชรแสนชัยนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับหน้าเสือตัวเงินเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับหน้าเสือและตัวเงินนะครับของทีมงานจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยก็ถือว่าดีพอสมควรนะคู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายเงินเด่นสยามนักชกรุ่นพี่อายุจริงมากกันประมาณ 1-2 ปีฟอร์มการชกก่อนหน้านี้นะครับถือว่าโชว์ไว้ไม่ดีเท่าที่ควรนะแพ้ติดต่อมา5ไฟรวดเพิ่งจะมาแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนด้านยอดนาทีนะครับในไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายอาวุธเรียกว่าออกซ้ายทั้งแถบนะครับแต่ตัวนักมวยเองด้านเด่นสยามประเภทต้นๆเนี่ยจัดจ้านนะครับอาวุธหลากหลายนะครับแต่ไปปลายเป็นมวยที่การยืนระยะไปปลายไม่มั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นและมียอม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกส่วนตัวผมมองดูว่ามวยคู่นี้นะครับรูปเกมการชกในต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกเกมการชกในต้นเนี่ยน่าจะเบียดกันครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายยกท้ายๆส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเพชรแสนชัยดูว่าท้ายๆทางด้านเพชรแสนชัยเอาจอกได้หนักได้แรงกว่าลูกบูลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะมั่นคงกว่าการยืนไล่ปลายจะดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วดูดีมีมาตรฐานกว่าหน้าเสือและตัวเงินก็ดูดีกว่าด้วยนะครับจะชนะเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายการสดเป็นคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับทางด้านเจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงชกเวทน้ำหนัก129 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินหรือชื่อเก่าคือ9ล้านสิงห์มาวินหรือชื่อเก่าชื่อนึงคือยอดเพชรสอสปาร์คยิม อายุ22 ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน ทางด้านสิทธิศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะเตะต่อยหนักแรงมาศอกไว้ดีศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมากครับมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านลูกช้างเพชรสมนึกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเจนเชิงผู้พันม่วงหรือด้านเจนเชิงเดอะกับพัทยาอายุ 26 ปีนักชกมาจังหวัดหนองบัวลำพูสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพอมกินจังหวัดนนทบุรีทางด้านเจนเชิงนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางเก็บกันบังโต้เก่งนะครับจังหวะดักเตะดักแทงดีเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านสานิตลูกทำเสือที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านเมฆพระเบกคอมแพคที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้ครับทางด้านฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์นักชกรุ่นน้องฟอร์มการชกชนะติดต่อมา 2-3 ไฟต์รวดครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาสอกรุนแรงอาวุธหลักๆอาวุธที่หนักเป็นมวยเข่าในนับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงการยิงไล่ไปมั่นคง ซ้อมทีมงานสิงห์มาวินนับแฟนมวยการเชื่อถือสูงครับส่วนเรื่องหน้าเสือนับคู่ขี้สูสีมาทีมงานสิงห์มาวินไม่มีเป็นรองใครนับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนทางด้านเจนเชิงนักชกรุ่นพี่อายุมวยมากกันอาจริงมากกัน 4-5 ปีประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเก่าเกมอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีความเป็นมวยเนี่ยดูดีกว่าคู่ชกครับ แต่ความเชื่อถือเนี่ยดูว่าเป็นรองครับส่วนการเลี้ยงไปปลายโดนบทโดนเบียดก็มียุบและมีย่นครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่4คู่เอกส่วนตัวนะผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านเจนเชิงขอให้เช้าวันชกรับเนื้อตัวมาดีหน้าเสือมาสู้ดูว่าทางด้านเจนเชิงนะครับจังหวะฝีมือความหลากหลายฮุดนะครับต้นๆนะครับเกมนี้ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกจังหวะตั้งรับจับทางจังหวะดักเตะดักแทงมาศอกเนี่ยออกได้รุนแรงด้วยนะครับต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยเข้าไปก่อนทางด้านเจนเชิงดูดีกว่านะครับ มีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเปรียบไปแล้วขอให้ด้านเจนเชิงนะครับชกให้ถูกวิธีนะครับเน้นชกในรูปเกมตัวถนัดดันเตะดันแทงใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยที่ดีกว่านะครับสู้นะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในไปปลายไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วดูดีกว่าจะชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์จบลงแล้วทั้ง4คู่นะสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่ที่1การสดผมเลือกชอบทางด้านอัมพาตรถสวยจ้าเจดดูไว้ปลายนับเข่าในแข็งแรงกว่าจะบทเบียดชนะเดอะบอยออลดอนไปได้แบบสนุกคู่ที่2นะครับผมเลือกชอบทางด้าน คู่ที่2นะผมเลือกชอบทางด้านศิลาราชนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับดูว่าอาวุธหลากหลายหนักแรงกว่าความเป็นมวยดูดีกว่านะครับบทเบียดแล้วจะชนะมัชชานุสอสุพัฒโทไปได้แบบสนุกคู่ที่3การสดนะครับผมเลือกชอบด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับดูดีมีมาตรฐานว่าอาวุธท้ายออกหนักแรงกว่านะครับยืนระยะมั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้แบบสนุกคู่ที่4ผมเลือกชอบด้านเจนเชิงผู้พันม่วงนะครับขอให้เนื้อตัวมาดีหน้าเสือมาสู้นะครับความเป็นมวยดูดีกว่าไปปลายไม่ยุบไม่ย่นจะชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันเสาร์นะครับที่8กุมภาพันธ์ศึก SKS Super Fight นะครับผมเลือกชอบมาสมาชิก1คู่นะครับ ผมเลือกชอบไปที่คู่ที่3การสดผมเลือกชอบด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ครับผมดูว่ามาตรฐานการชกดูดีกว่าหนักแรงกว่าการยึดท้ายมั่นคงกว่าจากบทเบียดชนะเด่นสยามเรียมธนรัตน์ไปได้สนุกชอบด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์เป็นมวยดาวตัวที่1สำหรับสมาชิกท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามผมครับ